ครับสวัสดีครับ วันนี้ พามาเบิ่งกระต่ายนะครับ หัวอาหารเบิดนะครับ เก็บหญ้าให้กินนะครับหญ้าสดก็มีบ้างนะครับให้เป็นหัวอาหารสำเร็จกับหญ้าสดหญ้าแห้งนะครับ อันนี้คือตัวผู้นะครับพ่อพันธุ์จะเป็นสีขาวกับสีเทานะครับ สีขาวสองตัวแล้วก็ขาวดำเป็นลูกเพิ่นนะครับเหลืออยู่สามตัวนะครับ แล้วก็ ออกมาสี่ตัวนะครับผมให้น้องไปเลี้ยงอีกตัวหนึ่งนะครับ เห็นน้องเขาว่าเขาอยากได้ผมก็เลย เอาให้เขาไปเลี้ยง ตัวหนึ่ง เป็นตัวผู้นะครับนี่ก็จะน่าจะเหลือตัวผู้สองนะครับแล้วก็ตัวแม่หนึ่ง ในส่วนของลูกนะครับ กินยาดีครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งส่วนของแม่พันธุ์นะครับ แม่พันธุ์นี่ เพิ่งคลอดเลยนะครับ เมื่อวานนี้ครับ ผมบ่อยู่นะครับ กลับมาเห็นแต่กระต่ายคลอดใน รังเพิ่น รังก็เป็นแค่รังผลไม้นะครับเอามาให้เพิ่นอยู่ คลอดอยู่สาม สี่โตนะครับ เบิ่งเพจว่าท่านออกนะครับ นี่นะครับแม่พันธุ์ให้ลูก ชุดที่แล้วก็สี่โตนะครับ ชุดนี้ก็สี่ นี่นะครับ น่าจะมีสีพอตัวหนึ่งนะครับ สีออกดำๆเทาๆนะครับนอกนั้นก็น่าจะเป็นสีขาวสามโตนะครับ นี่แม่เพิ่นกัดขนกัดขนให้ลูกอยู่นะครับเป็นธรรมชาติของกระต่าย ที่ตั้งท้อง ตั้งท้องแล้วเวลาใกล้คลอดเพิ่นก็จะกัดขนเพิ่นนะครับแทะเล็มขนเพิ่นมาให้ลูกเพิ่นอยู่ เพื่อที่จะสร้างความอบอุ่นนะครับ นี่ครับกระต่าย ถ้าสนใจก็ทักได้นะครับ ลูกกระต่าย นี่พ่อพันธุ์เพิ่น จะมาเบิ่ง สงสัยจะมาเบิ่งลูกนะครับนี่ครับ พ่อพันธุ์ตัวใหญ่นะครับบ่ค่อยนี่ครับ นี่นะครับ สามารถจับได้นะครับ มันเป็นบางแม่พันธุ์นะครับ ที่เขาบอกว่า ถ้าไปจับลูกกระต่ายแล้วแม่กระต่ายเพิ่นจะบ่เลี้ยงนะครับ แต่สำหรับแม่นี่นี่คือ เพิ่นก็เลี้ยงปกตินะครับ ให้นมปกติ จะเป็นบางแม่พันธุ์แค่นั้นนะครับ ที่จะเป็นแบบ เข้าไปจับไปยุ่งวุ่นวายกับเพิ่นเพิ่นก็จะ กัดลูกหรือว่าก็บ่ให้ลูกกินนมเลย จะทิ้งลูกเลยนะครับ อ้วนๆเลยนะครับ สมบูรณ์ครับผม นี่ครับ รุ่นพี่เพิ่นคอกอ้ายนะครับนี่คอกอ้ายคอกเอื้อย ก็พออยู่ก็พอนะครับ ตัวนี้สงสัย สอดไปทางปูทางยาตายายมั้งครับ ออกมาเป็นสีดำขาวดำ แต่ลายผาดกวน ขาวคือพอนะครับ ที่แต่ว่าสีมันเป็นสีดำนะครับ ก็ปกตินะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นสีขาวนะครับ ตาดำ ตัวข้างในตัวข้างในนี่โอ้ยมันบ่ให้เบิ่งเลยครับ เป็นสีขาวตาแดงนะครับ ตัวนี้ นี่ครับ สีขาวตาแดงครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนำด้วยครับ ขอบคุณครับ